โอเคค่ะ นักเรียนเรามาต่อกันที่ข้อต่อมานะคะ โจทย์มีอยู่ว่าจากรูปมีกรวยกลมตันสูง สิบสอง เซนติเมตร รัศมีของฐานยาว ห้า เซนติเมตร บรรจุอยู่ในทรงกระบอกที่มีรัศมีของฐานยาว ห้า เซนติเมตร เทน้ำลงไปในทรงกระบอก อันนี้โจทย์พิมพ์ผิดนะคะ ไม่ใช่ขน แต่ต้องเป็นขนาด แก้นะคะ นักเรียนเป็นขนาด ขนาดระดับน้ำท่วมปลายกรวยกลมพอดี ถ้านำกรวยกลมตันออกไปจากทรงกระบอกแล้ว จงหาความสูงของระดับน้ำในทรงกระบอก ข้อสอบชุดนี้จะเป็นข้อสอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โอเค อย่างแรกที่เราต้องกำหนดก่อนนะ เรามากำหนดค่าพายกันก่อน เรากำหนดให้พายเนี่ยมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ โอเค มา เรามาเริ่มทำกันเลย เขียนก่อนเลยวิธีทำ หาปริมาตรทรงกรวย จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสาม พาย r ยกกำลังสอง h บรรทัดต่อมาเราก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพายคือเท่าไหร่คะที่เรากำหนดค่าไว้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r คือห้า เอาเป็นห้ายกกำลังสองคูณสูงคือสิบสอง กรวยกลมนี่มีความสูง สิบสอง เซนติเมตร เราก็เขียนสูง สิบสอง อ่ะบรรทัดต่อมาเราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณห้ายกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ ได้ยี่สิบห้าอ่ะเราเขียนยี่สิบห้าคูณกับสิบสอง สามตัดกับสิบสองได้ไหมคะนักเรียน ตัดได้ ตัดก็จะเหลือสามสี่เท่าไหร่คะ สามสี่สิบสองอ่ะ แล้วก็สิบสองก็จะเหลือสี่ สามก็เหลือหนึ่ง บรรทัดต่อมา เท่ากับหนึ่งคูณสามจุดหนึ่งสี่คูณยี่สิบห้าคูณสี่เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้ สามร้อยสิบสี่ หน่วยคือลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อมาเรามาหา ปริมาตร ของ ทรงกระบอก จะเท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง h เท่ากับพายคือเท่าไหร่คะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r คือห้าก็เขียนเป็นห้ายกกำลังสองคูณ h ความสูงคือ สิบสองเก่งมากอ่ะบรรทัดต่อมาเราก็จะได้เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณห้ายกกำลังสองได้ ยี่สิบห้าคูณด้วยสิบสองโอเค สามจุดหนึ่งสี่ คูณยี่สิบห้า คูณสิบสองได้เท่าไหร่คะครูให้นักเรียนคิดก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สามร้อยสิบสี่ เอ้ย สามร้อยสิบสี่ จะได้เท่าไหร่คะนักเรียนจะได้เท่ากับ เก้าร้อยสี่สิบสอง ลูกบาศก์ เซนติเมตร โอเค ต่อมาเราก็จะได้ ปริมาตร น้ำ เท่ากับ เอาเก้าร้อยสี่สิบสอง มาลบกับ สามร้อยสิบสี่ จะได้เท่าไหร่คะนักเรียนลองคิดกันก่อนเก้าร้อยสี่สิบสองลบสามร้อยสิบสี่ได้ ได้ ได้หกร้อยยี่สิบแปดโอเคเก่งมากหน่วยคือลูกบาศก์ เซนติเมตร อ่ะทีนี้เราก็มาหาความสูง ของน้ำ จาก ปริมาตร ทรงกระบอก เราก็จะได้เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง h ปริมาตรของทรงกระบอกที่เราหาคือเท่าไหร่คะ ปริมาตรจากน้ำของทรงกระบอกที่เราหาได้ก็คือหกร้อยยี่สิบแปดอ่ะเราก็เขียนก่อนว่าหกร้อยยี่สิบแปดเท่ากับพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r r คือรัศมีก็คือห้ายกกำลังสองคูณสูงคือ สูงคือเรายังไม่รู้ก็ติดค่า h ไว้ ก่อน โอเค ทีนี้เราก็ย้ายข้าง h มาอยู่ฝั่งนี้เพื่อเราที่เพื่อที่เราจะได้หา h กัน อ่ะ เป็น h เท่ากับ หกร้อยยี่สิบแปด ก็ย้ายมาฝั่งนี้ หาร สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ยี่สิบห้า โอเค ต่อบรรทัดต่อมาเราก็จะได้ h เท่ากับ หกร้อยยี่สิบแปด หาร สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ยี่สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ยี่สิบห้า ได้ เจ็ดสิบแปดจุดห้า อ่า ทีนี้ h เราก็จะได้เท่ากับ หกร้อยยี่สิบแปด หาร เจ็ดสิบแปดจุดห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้ ได้แปด อ่า เก่งมาก โอเค ดังนั้นเรามาสรุปกันก่อน ดังนั้น ความสูง อ่า ความสูง ของ ระดับ น้ำ ในทรงกระบอก เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนที่เราคิดกันมา เท่ากับแปด แปด เซนติเมตร โอเค ได้เท่ากับแปด เราไปดูช้อยกันคือข้อไหน แปดเซนติเมตรคือข้อ ข้อหนึ่ง